ทุกคนที่นี่คือมรดกโลกนะคะ ทุ่งไหหินสปป.ลาวที่มีอายุกว่า สามพันห้าร้อย ปีค่ะทุกคนค่ะให้ดู
อ่าดูหูดูที่เราเห็นตรงโน้นนะครับคือทุ่งไหหินนะครับอยู่ที่แขวงเชียงขวางหรือว่าเชียงขวางนะครับสปป.ลาว
ว้าวใหญ่กว่าโตดาวอีกทุกคนดู
เขาห้ามปีนนะใหญ่มากเลยนะแล้วเขาเคลื่อนย้ายมายังไงเออเนี่ยแล้วงงที่ว่าเขาสร้างได้ยังไงแล้วก็เขาขนมายังไง
เออ เอาไว้ใส่อีหยังเออ
เอออุ้ยดาวหลุมระเบิด
อุ้ยตึง
นี่ <laughs> ตื้นไป ไม่อันนี้คือหลุมระเบิดนะครับตั้งแต่สงครามนะครับผม
ว้า
เขามาทิ้งบนนี้เลยเหรอ
นี่นี่เดี๋ยวลุง
อันนี้อย่างนี้เฮ้ยอย่าบอกนะเอที่เขาว่าอย่างนั้นก็ แมนอยู่บอกว่าแมนทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าเขาเอาไว้ใส่อะไรครับอันนี้
บางข้อมูลเพิ่นก็ว่าเอาเป็นไหเหลาบางข้อมูลเพิ่นก็ว่า
ก็สุสาน
เออ
มันแล้วแต่ไอ้นี่นะคือผมผมไม่แน่ใจนะใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์หน่อย
ข้อมูล คอมเมนต์เนี่ยใครชอบประวัติศาสตร์นะลองมาเที่ยวได้ค่ะทุกคนจ๋าที่นี่อ่ะ
เออ เป็นทุ่งไหหินนะครับอยู่ที่แขวงเชียงขวาง
แม่นแล้ว
อ่าหรือว่าเชียงขวางนะครับสปป.ลาว
สบายดี
ขายบางใดบางนี้วะ
สื่อปีแน่
อ๋อนี่คนลาวหมื่นกีบต่างประเทศสามหมื่นห้าอันค่อยค่อยถามในข้างในมันไปจังใดนี่ขับรถเข้าไปเลยบ่
ไปจังใด
เอารถเข้าไปเลยก็ได้
อ๋อไอ้มันยางไกลบ่
อ่า ประมาณห้าร้อยเมตร
ยางยางจากหมองจอดน่ะบ่
อ่า เอารถขึ้นไปจอดถึงเลยก็ได้ มีบ่อนจอดรถอยู่ถึง
แล้วก็ยางเข้าไปเบิ่งเลยบ่มองมองจอดกับมองยางนี่มันไกลกันบ่มองบ่ไกลกันบ่อ๋อ
ประมาณซาว
โอ้โอเค
อ๋อเศร้าเมตรบ่ไก่
เอาบ่ไกลบ่ไกลอ๋อแสดงว่าอยู่น้ำทางเลยเห็นบ่ข้างทางไหหินอ๋อเขาเปิดนี่ครับเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเรามากับฝนวันนี้
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
<laughs>
ไหหินนี่มันจักปีเนี่ยเอื้อย
ประมาณสามพันห้าร้อยปี
สามพัน
สามพันห้าร้อยปี
เจ้าหูข้อมูลมาว่าเขาเอาไว้ใส่อย่าง
เป็นเครื่องหมายขุมฝังศพ
อ๋อเครื่องหมายคุ้มฝังศพ
เครื่องหมายคุ้มฟัง เป็นเครื่องหมายอ๋อ
ทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งมรดกโลกค่ะทุ่งไหหินสปป.
อ่า
ลาวค่ะ อายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปีค่ะอันนี้เฮาถามข้อมูลจากเอื้อยเพิ่นนะคะ
นี่ครับเราซื้อปีมาแล้ว
ซื้อปีมาคนละ สามหมื่นห้าพัน กีบนะคะไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
สบายดีอ๋อค่าค่าจอดบ่สิบพันกีบค่าจอดรถสิบพันกีบมันไกลบ่เอ่ย บ่ไกลแม่นบ่ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไหหินนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แขวงเชียงขวางนะครับหรือว่าเซียงขวางมากับฝนชุ่มฉ่ำเลย <laughs> เราทริปนี้เขาเป็นอีหยังกับอดีวะ
มากับดวงมากับดวงแบบดวงตก ฝนตกค่ะ มีผู้ใดเคยมาคอมเมนต์แน่ทุ่งไหหิน
อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะทุกคนว่าไหหินเนี่ยจะเป็นยังไง
เออสิเป็นจังไดห้องคุณสิเป็นร่มเป็นแรงอยู่ไสว
<laughs> ตอนนั้นยังเป็นอุ่นปะ
เออ
ยังยังบ่ได้เป็นอุ่นเลยปะ
ยังบ่ทันได้เข้าในท้องอยู่
<laughs> มา
อ๋อพุ่นเด้ลุง
ชุ่มฉ่ำมากอุ้ยนู่นไงป้าป้าเดี๋ยวพาไปดูทุกคน
เฮา เฮาขับรถไปบ่
ไม่ได้เขาห้ามรถเข้ามา
บ่ป้า มันมีไปสองทางนี่นี่ เขาไปทางใดดิอุ้ยนั่นทุ่งใหญ่เด้นั่นอันนั้นเฮ้ย
ไปดูอันไหนดี โอ้นี่ไงแต่เราอ่านไม่ออก
ปีหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
อันนี้เขาค้นพบเหรอโอ้นี่ฝรั่งเข้ามาสำรวจ อันนี้เป็นประวัตินะครับพอดีเราอ่านไม่ออกขุมขุม
ขุมหนึ่ง
อันนี้คือขุมหนึ่ง
ขุมหนึ่งเดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่งขุมหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูข้างบน โอ้โหนี่ทุกคน
ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะอันนี้คือมรดกโลกนะคะธงไหหินค่ะทุกคนนี่
อันนี้แค่ขุมหนึ่งก็คือ
ขุมหนึ่ง
เนินที่หนึ่ง
ใช่อุ้ยอันบักใหญ่เลย
เขาห้ามปีนนะ
ห้ามปีน
ให้ดู
อายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปีค่ะทุกคนจ้ะ
อันอันอันนี้เป็นข้อมูลที่เราถามเข้ามานะ
ใช่ถามพี่ข้างอ่าถามพี่ข้างล่างมา
เดี๋ยวมาดูตรงนี้โอ้นี่ไงมันเป็นแบบนี้ อุ้ย มันใหญ่มากเลยนะ
อุ้ยใหญ่แห้งเลยนี่ ทุกคน
แล้วเขาแกะสลักกันยังไงอ่ะ
ไปบ้างเหรอ
อุ้ยดาวหลุมระเบิด
อุ้ยตึง
นี่ <laughs> ตื้นไป ไม่นี่หลุมระเบิดของจริงนะ
บ่
Bomb
คุ้มบึ้มบ่
crater เหรอ during in war in nineteen sixty-four โอ้ปีพันเก้าร้อยหกสิบสี่ครับอันนี้สงครามนะครับตั้งแต่แบบสมัยสงครามเลยนะอันนี้คือหลุมระเบิดนะครับตั้งแต่สงครามนะครับผมดู
ระเบิดบ่ ป้า
เขามาทิ้งบนนี้เลยเหรอ
ป้า
หลุมใหญ่มาก
ใหญ่แห้งเลยนี่ใหญ่แห้งค่ะทุกคนจ้า
หลุมเป็นหลุมระเบิดสมัยสมัยสงครามสงครามเย็นนะทุกคนนะโอ้โหดูใหญ่มาก
นี่ใครใครชอบประวัติศาสตร์นะลองมาเที่ยวได้ค่ะทุกคนจ๋าที่นี่อ่ะ
เอ อ เขาเขาทำยังไงเนี่ยทำไม เนี่ย
หินหินธรรมศาสตร์เลยบ่
ใหญ่มากเลยนะแล้วเขาเคลื่อนย้ายมายังไงเออเนี่ย
เออเข้ามาจังได
มันน่าทึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนคอมเมนต์หน่อย เขาเคลื่อนย้ายมายังไงแล้วเขาเอามาอยู่ตรงนี้ยังไง
แล้วทุ่งนี่ตรงนี้คือทุ่งหญ้านะคะทุกคนค่ะนี่เห็นป่ะ
อ่า
ตรงนี้คือทุ่งหญ้าเลยนี่นี่ไฮนี่ก็ใหญ่ลุงว้า ใหญ่กว่าโตดาวอีกทุกคนดู นี่
อ่ะดาวเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ใหญ่แห้ง
นี่ยังเล็กน้อยนะเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอีก
อุ้ยอันนี้สูงแห้ง
อาดาวมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
สูงกว่าเฮาเลยไหม
หนึ่งสองหูใหญ่มาก ทึ่งอ่ะคนโบราณนี่เก่งเนาะ
ว้าว
สามพันห้าร้อยปี
สามพันห้าร้อยปีค่ะทุกคนค่ะมหัศจรรย์มากค่ะเป็นมรดกโลกเลยนะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือมรดกโลกเลย
อ่า อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ยดาวเรามาดูตรงนี้ trench line trench ก็แปลว่าอะไรนะ
คุ้ม เทรนแปลว่าอย่าง
สนามเพาะ
บอก
เออแสดงว่าเป็นการรบในสนามเพาะของของสมัยสงครามสงครามในลาวเมื่อก่อน
อ๋อ
อ๋อนี่ครับ trench line ใช่ไหมทุกคนผู้ใดหูเนี่ยแม่นบางนี้แม่นสนามเพาะบ่หรือว่าอันนี้บ่
เขาเขียนว่าคุ้มอย่างนี่
เออ
มีหอดคุ้มระเบิดคุ้มเพาะ
มันมีอ๋อนี่ไงอะไรนะที่ที่เราเคยบอกเธอว่าอะไรนะเมื่อก่อนอ่ะจะมีสงครามลับในลาว
อ๋อ
เออที่แบบว่าอะไรนะแบบไอ้มารบที่นี่ จะจะมีทหารมารบกันที่นี่
แล้วทุกคนอันนี้คือคุ้มหนึ่งนะคุ้มสองญี่ปุ่นแห่งตะไล
เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอันนี้อันใหญ่เลย เดี๋ยวพาไปดูทุกคนที่เราเห็นตรงนู้นนะครับคือทุ่งไหหินนะครับสปป.ลาว เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน
ป้าทงพุ่นแห่งตะไล
อ๋อนี่ไงขุมเขาเห็นขุมสองนี่
คุ้มสอง
ขุมสอง
เดี๋ยวพามาดูประวัติคุ้มสอง คุ้มที่ใหญ่ที่สุด
โอ้ขุมที่ใหญ่ที่สุดของทุ่งไหหินหนึ่งมันมีหลายโซนมีทุ่งไหหินหนึ่งทุ่งไหหินสองทุ่งไหหินสาม
ใช่ นี่นี่เดรุง
อันนี้อย่างนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะเอที่เขาว่าอย่างนั้นก็ แมนอยู่บอกว่าแมน แม่นอยู่บ่ใช่เหรอไว้ไปเบิ้ง <laughs> ดาวกลัว ดาวกลัวเขาบอกว่าหลุมฝังศพจริงไหมทุกคน มีใครรู้บ้างครับคอมเมนต์หน่อยพอดีผมอ่านไม่ไม่ค่อยออกเดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลมาใส่ให้นะไปเดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้นมีโมอยู่เพิ่นเพิ่นตัดหญ้าอยู่เพิ่น
ถาม
<laughs> นี่มานี่มานี่มาเบิ่งนี้
ไอ้
ไปเป็นขา <laughs> อ้าวไหวก่อนไหวก่อนลูกหลานมาเบิ่งมาอันนี้เด้อ
ขอไหวจ้ะ ไปยัง
เออก็ไปน้ำกันนี่แหละ <laughs> ดาวกลัวเลยครับจริงๆไม่เห็นแล้วไม่มีแล้วดาวเออใครจะเอาไว้ตรงนี้มาถึงแล้วครับทุ่งไหหินที่
บอก ทุ่งไหหิน
สปป.ลาว
ลุงบังบัง
<laughs> ไอ้เข้าเมืองก่อนมันไม่มีอะไรนะมีต้นไม้นี่มาดูเห็นไหม
บอก อ๋อ
เออนี่ครับอันนี้คือไหหินนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะ
ลุงมีเลขนั่นไหม
ใส่ใส่อันเดียวแล้วมายืนนี่โอ
นี่เห็นบ่เอ็น
้
ศูนย์ สี่ หก นี่นี่
อ๋อแสดงว่าเขาทำไอ้นี่ไว้ทำข้อมูลเป็นระเบียนไว้
บอก
เออว่ามีกี่อันมีอันไหนบ้างยังไงบ้างอันนี้คือด้านในไหหินแล้วฝนชุ่มฉ่ำมาก
นี่ทุกคน และทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือมีแต่ไหหินหมดเลยนะคะ
นี่ครับทั้งหมดนี้คือทุ่งไหหินเดี๋ยวพาไปไล่ดูเดี๋ยวพาไปไล่ดูไอ้ดาวดาวขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยอ่านี่โอ้นี่ครับข้างในนี้ทุ่งไหหินนะครับ
ป้า ทุกคนคิดว่าประมาณพันปีเขาเอาขึ้นมาได้จังใด
ประมาณ สามพัน กว่าปีแล้วอ่ะ
เออ
เขาขนมายังไงเนี่ยผมสงสัยมากเลย
เขาเอามาจังใด แล้วคือแบบถ้าใครรู้ที่มาคอมเมนต์หน่อยป้าเขาว่าคือสิมันเป็นลอยๆไห้พุ่นล่ะเป็นพันไห้พวกถึงพัน
โอ้โหดู นี่ เยอะมาก คือมันไม่ได้มีแค่โซนนี้นะครับมีหลายทุ่งนะอันนี้แค่ทุ่งหนึ่ง
ใช่ โอ้
โอ้โหแล้วดูตรงนี้คือเต็มเลยนะ
เต็มไปด้วยไหหินค่ะ
นี่คือผมทึ่งมากๆเลยว่าหนึ่งเลยเขาขนมาได้ยังไงสองใครเป็นคนสร้างและสาม
สามเอาไว้ใส่อีหยัง
แล้วเขาสร้างได้ยังไงเนี่ยเขาแบบแกะสลักยังไงสุดยอดมาก
เขาเอาหินมาเฮ็ดจังไดจังเป็นไหจังสีแล้วมันอยู่เดี๋ยวเป็นพันปีอ่ะ
เออ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่สู้รบนะ
เออ
สมัยก่อนสมัยสงครามเย็นจะเป็นพื้นที่สู้รบเหมือนกันนี่ครับอันนี้
บางข้อมูลเพิ่นก็ว่าเอาเป็นไหเหลาบางข้อมูลเพิ่นก็ว่าเป็นอิหยัง
ก็สุสาน
เออ
มันแล้วแต่ไอ้นี่นะคือผมผมไม่แน่ใจนะใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์หน่อย
ของ คอมเมนต์เนี่ยนี่ทุกคน
แล้วดูนะนี่เยอะมากเลยนะตรงนี้เป็นทุ่งเลยนะไอ้แค่ทุ่งหนึ่งนะ
ใช่
จริงๆมีหลายทุ่งมากเลยโอ้โหดูนี่เป็นไหหินแบบนี้นะทุกคนนะทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าเขาเอาไว้ใส่อะไรมาช่วยกันคอมเมนต์หน่อย
ลึกบ่ลุง
ดูดิเห็นไหมเป็นเป็นไหแบบนี้
อ๋ออันนี้จะเป็นไหน้อยถุงสองไหน้อยถุงหนึ่งนะที่เขาไปมาไหใหญ่
อ่า ใช่
เออ
ป่ะเดี๋ยวเราเราเดินกลับตรงนี้เลยนะใครมาเที่ยวที่สปป.ลาวนะลองมาได้นะอันนี้ครับทุ่งไหหิน
คือทุกคนอันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เรามาเที่ยวด้วยเราแบบได้แบบได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยนะคะ
อ่า แล้วเราจะเห็นนะแบบอะไรนะหลุมระเบิดเนาะโอ้เขามีถ้ำด้วยดาวตรงนู้น
อุ้ยมีทำซอย ฮ้ยแหม
นู่นๆเขามีถ้ำด้วยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนู่นเห็นไหม เขามีถ้ำด้วยทุกคน
เข้าตรงว่าเป็นหลุมหลบภัยแท้เลย
ใช่น่าจะเป็นถ้ำแบบสมัยที่แบบใช้หลบสมัยนี่เลย
นี่นี่ หลุมหยังนี่
โอ้ยหลุมระเบิดเหมือนกันนี่ไง
ฮะ
หลุมระเบิด
โอ้
อันนี้คือหลุมระเบิดนะ
อีกแล้วบ่ มีสองหลุมพุ่นบ่
มีเยอะมีเยอะ
ป้า
นี่คือหลุมระเบิดสมัยสมัยสงครามเย็นนะครับทุกคน
ทุกคนคือแบบใครอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ลองมาอ่านข้อมูลที่นี่ได้แล้วก็ลองมาดูที่นี่ได้นะคะ
อ่า
ส่วนวันนี้เราขอตัวกลับแล้วนะคะฝนตกมากกับฝนแห้ง
ฝนตกหนักมากเลย
รายงานรายงานสภาพอากาศวันนี้ก็คือฝนลงแล้วนะคะทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายเด้อ
ไปไปฝนฝนแล่นแล่นแล่น
ฝนลงไปมองได้พอแต่ฝนค่ะ
นี่แล้วดูนะความกันน้ำของลิปฟินเวอร์เดี๋ยวให้ดู
เออเออนี่
อันนี้คือโดนน้ำจริงๆนะโดนน้ำฝนนะทุกคนนะเห็นไหมมีทั้งหมดเจ็ดสีนะจ๊ะทุกคนอ่าราคาเท่าไหร่พี่ดาวลิปฟินเวอร์
หนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะแท่งแบบนี้จ้าพี่ดาวไปได้พกไปน้ำตลอดจ้า
อ่า
นี่แท่งแบบนี้จ้านี่ค่ะทุกคนเป็นแท่งแบบนี้นะคะหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะใครสั่งซื้อในไทยตอนนี้มีโปรสองแท่งส่งฟรีจ้า
อ่า
วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์
กันหนาไม่รีบอ
กันหน้าเบื้องที่ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้เบิ้งให้เบิ้ง เดี๋ยวให้ดูนะ
แล้วพี่ลุงเอามือเอามือถูเลย
ทุกคน เดี๋ยวถูให้ดูเลย
นี่
นี่เห็นไหมกันน้ำ
หน้าฝนแบบนี้ต้องใส่ลิปกันน้ำเท่านั้นค่ะทุกคนปากเข้าสีไดบอลูดค่ะ
เออ แล้วดูฝนจริงนะเนี่ย
ฝนอีหลี ฝนอีหลีค่ะแล้วคนลาวดูอยู่อยากได้ลิปฟินเวอร์พี่ดาวพิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาวมาเด้อมีตัวแทนที่สปปลาวแล้วก็มีตัวแทนฝั่งกัมพูชาจ้า
อ่า ไปแล้วตอนนี้ต้องฝ่ากัน
ไป ฝากว่าฝนตก
ฝนฝนทำแล้ว
ฝนลงแล้ว
ขอตัวก่อนนะเมื่อเมื่อกี้ไม่ได้ฝนจริงๆนะไม่ได้เล่น <laughs> ไป
ไปเมืองใดเขาก็พอแต่ฝนเนาะ
<laughs> กันหนาฝน
เพราะว่าเขามาเที่ยวหน้าฝนนะ
<laughs>
แต่ว่าข้อดีของการมาเที่ยวหน้าฝนคือภูเขามันเขียวค่ะทุกคนมันชุ่มฉ่ำนี่บ่ร้อนน้ำแต่หนาว
ใช่ <laughs> ฝนแค่ไหนก็หยุดดาวไม่ได้หรอก
เพราะว่าใส่ลิปฟินเวอร์
เดี๋ยว <laughs> ขายของเฉย